ครับงานของเรานะครับ ในเครื่อง Emilling CNC ครับ เราเตอร์ CNC ครับ ปากหมดแล้วนะ บางแล้วนะ ไม่หมด เอียงอย่างนี้เอียง ปากให้หมด อันนี้เครื่องตัดนะครับสองหัว CNC ครับ ครับเดี๋ยวขึ้นมาประกอบ ครับ ประกอบไปบ้างแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวลูกค้ามาเอา นะครับ วันนี้ครับเต็มไปหมดเลยครับรถ ฮะ
มียี่ห้ออะไรมีหมด
มี <laughs> เต็มไปหมดเลยครับ นี่ครับมาดู นี่ครับ Torsen ครับ Torsen ครับอันนี้เดี๋ยวรอใส่ digital lock นะครับอันนี้ รอใส่ digital lock อันนี้เป็นรุ่น D01 นะครับ D01 ครับ Torsen Fiesta ครับ อันนี้ก็เป็น Smart Plus นะครับ อันนี้เป็น Smart Plus WG13 ครับ บังเอิญเหลือเกินที่ความสูงต่างกันแค่5 มิลนะครับสองชุดนี้ นะครับ นะครับ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นนะครับ พีที อลูมิเนียมจัดให้ได้นะครับ ขอบคุณครับ